It's okay. I'm here. I'm here. It's been a while since you've had one of those nightmares. Tell me, what was it about?
It's only fragments. Nothing's clear.
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับ เทปที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของ Dune Part One ซึ่งแน่นอนเป็นการเท้าความเพื่อปูความรู้สึกของเราที่มีต่อนักเล่าเรื่องของผู้ชายที่มีชื่อว่า Denis Villeneuve นั่นเองครับ อย่างที่เคยกล่าวไว้ Dune นั้นเป็นมหากาพย์นิยายไซไฟสุดคลาสสิก ซึ่งก่อกำเนิดและประพันธ์โดยผู้ชายที่ชื่อแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตแล้วเขาเองได้ประพันธ์ตีพิมพ์ออกไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้วมีทั้งหมด เจ็ด ภาค มีการนำไปสร้างซีรีส์และภาพยนตร์มาหลายต่อหลายครั้งรวมแล้ว สาม ภาคด้วยกันนะครับ
We believe in Fremen.
Let me fight beside you.
Reload!
ผู้ชายที่ชื่อเดนิวิลเนิฟหลงไหลในนวนิยายเรื่องดูนมาตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นวัยรุ่นแล้ว และมีความมุ่งมั่นว่าสักวันหนึ่งเขาเองนั้นจะสามารถนำเอาเรื่องราวเหล่านี้ถ่ายทอดออกมาโดยผ่านภาพยนตร์ หรือในที่เราเรียกว่า movie making process นั่นเอง หรือขั้นตอนในการสร้างภาพยนตร์ เราก็ต้องยอมรับว่าใน Dune Part Two นั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่เหมือนกับ Dune Part One เส้นเรื่องวิธีการถ่ายทำบริบทแห่งการเชื่อมโยงตัวละคร สัมพันธภาพการหักหลังเรื่องราวของการเมือง ทั้งหมดนี้ต้องยอมรับว่าเป็นฝีไม้ลายมือของนักเล่าเรื่องอย่างเดนีวิลเนิฟซึ่งเดนีวิลเนิฟเองนั้นก็ได้รังสรรค์ฝีมือของเขาอีกครั้งหนึ่งเขาได้ยกระดับหนังไซไฟขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องถูกจารึกไว้ในวงการภาพยนตร์ Hollywood อีกนานแสนนาน เพราะหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทุกคนบอกว่าเป็น masterpiece ของผู้ชายที่ชื่อเดนีวิลเนิฟส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้แล้วครับ
It's breathtaking. When you see sand here, imagine water. If you dive in, you can't reach the bottom.
You dive in.
Yes, it's called swimming.
<laughs> I don't I don't believe you.
ด้วยมาตรฐานที่ทำเอาไว้สูงลิบในภาคที่แล้วเดนีวิลเนิฟได้นำเอาคนเก่งในแต่ละด้านที่เคยร่วมงานกลับมาทำในภาคนี้ทั้งหมด และภาคนี้เนื้อหาจะมีความดุเดือดมากขึ้นและเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นสุดอลังการ เขาจึงออกไปถ่ายทำในสถานที่จริงแทบทั้งหมด
You've been fighting the Harkonnens for decades. My family's been fighting them for centuries. They were massacred.
เดนีและผู้กำกับภาพคู่ใจอย่างเกรกเฟรเชอร์ได้บอกเอาไว้ว่าการถ่ายทำในแสงธรรมชาติจะช่วยให้ภาพยนตร์นั้นดูสมจริง แม้จะต้องใช้ ซี จี เข้าช่วยบ้างก็ตาม แต่ความสมจริงยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เขายังตั้งหน่วยเฉพาะกิจที่มีชื่อว่า Worm Unit เขาก่อตั้งทีมนี้ขึ้นมาเพื่อศึกษาว่าหนอนทะเลทรายต้องมีหน้าตาอย่างไร เคลื่อนไหวแบบไหน และถ้าจะขึ้นไปขี่มัน มันจะต้องเคลื่อนไหวแบบไหน โดยทั้งหมดที่กล่าวมานั้น Denis Villeneuve เป็นคนอธิบายเพื่อให้ทีมงานได้เห็นในภาพทั้งหมด เนื่องจากในนิยายไม่ได้อธิบายให้ผู้อ่านเห็นภาพมากนัก เขาจึงต้องจินตนาการมันออกมาเพื่อสื่อสารฉากสำคัญที่เฟรเมนและพอลจะต้องขึ้นขี่มัน โดยฉากที่ขี่หนอนทะเลทรายนั้นทางทีมต้องใช้เวลาในการถ่ายทำทั้งหมด สาม เดือนด้วยกัน
Nothing fancy.
I understand. Nothing fancy.
ในส่วนของนักแสดงที่เรียกเลยว่าคับคั่งไปด้วยดารา Hollywood จากทั่วทุกมุมโลก ในภาคนี้ผู้ชมจะได้เห็นตัวละครทุกตัวมีเส้นเรื่องที่ชัดเจนมากขึ้น และมีการเติบโตในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพอล มัวดีฟ อาร์เทรดิส แสดงโดยทิโมธี ชาลาเมตัวละครนี้เราจะเห็นการเติบโตอย่างเห็นได้ชัด เพราะในภาคนี้เขาได้ผันตัวเรียนรู้วิธีแห่งเฟรเมนและตั้งเป้าว่าจะล้างแค้นพวกฮาร์คเนนให้สิ้นซาก แต่เขานั้นก็พยายามที่หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ชะตาได้กำหนดและไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองนั้นจะต้องเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของคนทั้งอาราคิส ชานิแสดงโดยเซนเดยาในภาคที่แล้วเธอมักจะปรากฏตัวขึ้นมาผ่านนิมิตของพอล แต่ในภาคนี้เธอปรากฏตัวเคียงข้างพอลและคอยแนะนำวิถีของชาวเฟรเมนให้พอลได้เรียนรู้ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆเธอก็จะไม่ไว้ใจคนภายนอกอย่างเขา แต่เธอก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจที่เขามอบให้ต่อเธอและชาวดวงดาวนี้ Lady Jessica แสดงโดย Rebecca Ferguson ในภาคนี้เธอต้องก้าวรับหน้าที่ขึ้นเป็นแม่ใหญ่ของชาวเฟรเมนเพื่อสานต่อเจตจำนงของการเป็นเบเนเจสริตของเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะต้องจำใจแยกกันกับลูกชายสุดที่รักของเธอ แต่เธอก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ช่วยสานตำนานให้กับพอล มาดีฟ อาร์ทริดิส และเราจะได้เห็นการแสดงความรักของแม่ที่ยิ่งใหญ่อันไร้ขีดจำกัด เกอร์นี่ ฮาเล็กแสดงโดยจอช โบรลิน ผู้เคยเป็นทั้งอาจารย์ของพอลและผู้ทำศึกสงครามให้กับตระกูลอาร์ทริดิส เขากลับมาในครั้งนี้เพื่อล้างแค้นให้กับอดีตดยุคที่เขาภักดีและเพื่อนพ้องของเขา สติลกาแสดงโดยฮาเวียร์ บาเดม เขาคือชาวเฟรเมนผู้มาจากทางใต้ของดาวที่เต็มไปด้วยความเชื่อทางศาสนา เขามั่นใจเป็นอย่างมากว่าพอลคือลีซานอัลกาอิบคนภายนอกที่จะเข้ามากอบกู้ดวงดาวนี้
I don't care what you believe. I believe.
พร้อมขยายจักรวาลดูนให้กว้างขึ้นโดยนักแสดงหน้าใหม่ในจักรวาลอย่างเฟดโรทาฮาเคเนนหลานชายคนโปรดของบารอนนำแสดงโดยออสตินบัตเลอร์ตัวละครนี้จะเข้ามาสร้างความเดือดดาลให้กับเรื่องนี้มากขึ้น เขามาพร้อมกับความโหดกระหายเลือดที่แม้แต่คมมีดก็มิอาจต้านทานเขาได้ และเขาอาจจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าหวาดหวั่นสำหรับพอล Princess อิรูลานหรือเจ้าหญิงอิรูลานแสดงโดย Florence Pugh เธอคือลูกสาวของจักรพรรดิพาดิชาซัดดัมที่ สี่ และถูกฝึกปรือเป็นอย่างดีโดยเบเนเจสริตแม่ใหญ่โมเฮียม เธอมีทั้งความสง่างดงามพร้อมมีความช่างสังเกตรู้จักยุทธวิธี แต่เธอมีความซื่อสัตย์ภักดีต่อสิ่งใด กันแน่ จักรพรรดิพาดิชาซัดดัมที่ สี่ แสดงโดยคริสโตเฟอร์ วอลเกนพ่อของเจ้าหญิงอิรูลาน และจักรพรรดิผู้อยู่เบื้องหลังการปกครองทุกสิ่ง เขาคือผู้อยู่เบื้องหลังการล่มสลายของตระกูลอาร์ทริดิส และคอยหนุนหลังตระกูลฮาร์คอนเนนเพื่อให้ตระกูลนี้คอยกวาดล้างในสิ่งที่เขาไม่พึงพอใจ แล้วมาถึงนักแสดงที่เรียกว่าลึกแต่ไม่ลับอีกต่อไปนั่นคือแอนยาเทเลอร์จอยที่เธอจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญใน Dune Part Two อีกด้วย
This prophecy is how they enslave us!
ร่วมเป็นสักขีพยานให้กับพอล มาดีฟอาร์ทริดิสผู้มากอบกู้ดวงดาวแห่งอาราคิสใน Dune ภาค สอง นะครับ ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ระบบปกติ IMAX ScreenX โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี และ Sigma Cine Stadium
He who can destroy a thing has the real control of it.
ถึงแม้ว่าตอนจบของหนังเรื่องนี้เป็นการจุดประกายให้ผู้ชมส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ารอไม่ไหวแล้วอยากดูภาค สาม เลย แต่ก็มีข่าวว่าบทกำลังเขียนอยู่ครับ ส่วนจะสร้างเมื่อไหร่ สุดแล้วแต่เสด็จอาวิลเนิฟนั่นเองนะครับ เพราะตอนนี้เขาบอกว่าเขามีหลายโครงการอยู่ในมือ เขาอาจจะพักทำหนังสักเรื่องหนึ่งระหว่างรอเวลาในการรังสรรค์พลังของเขาในการปรุงแต่งให้ Dune Part Three นั้นกลายเป็นมหึมา masterpiece ของเขาในการปิดไตรภาคของเขาที่เขามีความตั้งใจไว้นะครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และรบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักเพราะทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ